เตียงออก อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเขาหาเสื้อผ้าเขาหาเจอกันได้ไงกว่านั้นก็คือ มีพ่ออยู่ในนี้กับแม่ อ่ะ พ่อยืนรออยู่ แล้วก็มีแม่ แม่ที่อยู่ข้างหลังอีกทีตอนหนึ่ง อ่ะ พ่อและแม่ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยเช่นกัน <laughs> นี่คือห้องแต่งตัวของเขากันนะครับสองคน ของผู้หญิงนะของแม่กับพี่บุ๋ม โอเคต่อมา หาวะตุ๊กตาโคตรหา โซนนี้คือโซนของพี่บุ๋มตอนเด็ก เขาเป็นพวกข้างรักไงชอบอ่านนิยายรักอะไรเงี้ย อันนี้คือคุณลีสมัยวัยรอน เป็นไง รูปพวกนี้นี่ไม่ใครเคยเห็นนะเนี่ย นี่คือพ่อชื่อเก่า นี่พี่บุ๋ม นี่พี่บุ๋มตอนใส่วิกผมสั้น เอาดิผมว่าแฉตอนนี้เอาจริงผมมั่นใจเลยว่าตอนนี้แฉเรตติ้งน่าจะสะเทือนเพราะว่าผมนี่แหละ เพราะเขาไม่จ้างผม คิดค่าตัวน้อยด้วยไม่จ้างเฉยเลย อยากดูอะไรอีก โซนนี้ก็มาโซนผมนะอันนี้คือฝั่งเริ่มเป็นโซนผมละ ก็คือจะมีพวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแบบ ออกไปทางมอเตอร์สปอร์ตนะครับ อืม เรื่องนี้เป็นนักกีฬานะนิดนึงนะคนดูนะเป็นนักกีฬาแล้วก็ชอบมวยปล้ำเพราะว่าชอบการต่อสู้นะ <laughs> ส่วนนี้ก็คือ ห้องผมครับไม่รกเท่าไหร่หรอกรกนิดหน่อย นี่เรียกว่าศูนย์บัญชาการ ครับในนี้เป็นเตียง นี่คือเตียงที่ผมนอนภรรยาผม ไม่ต้องอิจฉานะครับสาวๆเตียงผมนิ่มมาก ผ้าปูหอมด้วย อันนี้คือเสื้อผ้านิดหน่อย ไป เดี๋ยวพาดูห้องพี่บุ๋มไป มาสองพันเก้า แฉไม่จ้างผมโคตรโคตรเสียใจเลยเอาจริง แล้วหมามันก็จะเห่า เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้มันเห่ามันเห่ามันเห่า โอเคยังพอ อันนี้คือโซนโมเดล เป็นไงโซนนี้
น่าเกลียด
เราก็ลงทั้งบ้านอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละมันเป็นห้องนอนมันไม่ควร
เบร
เข้าใจไหม ไม่ดี
นี่คือบ้านจริงๆใช่นี่คือบ้านกูเจนอนแล้วครับ